สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 และ บริษัทกันตนา เต็มใจเสนอ คดีเด็ด
Bristol Myers, makers of Bufferin, now available in new handy 12-tablet pocket packs. Tablets are foil-wrapped, convenient, easy to carry. Bufferin Pocket Pack. The Sunbeam Corporation, makers of the Sunbeam Multi-Cooker Fry Pan and the Sunbeam Mixmaster Mixer. Viceroy Cigarettes, product of the Brown and Williamson Tobacco Corporation. B&W, the mark of quality in tobacco products. New U.S. Royal Tires. Say goodbye to tire cares. Say new U.S. Royals, engineered to keep your spare in the trunk.
จะมาที่ไปดูดาวรุ่ง FM ที่ไม่ใช่ลูกทุ่ง ไม่ใช่ทรานซิสเตอร์บอกได้คำเดียวว่า สุดๆ สุดแสบมาก ไปดู
ครับอันดับที่ 10 กาลอสโซแลหากท่านยังจำกันได้ลาลิก้าสเปนช่วงออกสตาร์ทซีซั่นจนเรื่อยยาวมาถึงกลางซีซั่นสโมสรบาเลนเซียทำผลงานได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจพาตัวเองขึ้นมาอยู่ในทำเนียบลุ้นแชมป์กับบาร์ซ่าโดยมีนักเตะหลายคนที่โชว์เทพขึ้นมาซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือกาลอสโซแลโดยนี่คือเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ไอค้างคาวโดยแท้ซึ่งปีนี้เจ้าตัวได้รับโอกาสขึ้นสู่ชุดใหญ่อย่างเต็มตัวไม่ต้องสลับไปนั่งเป็นสำรองทำให้โซแลรักษาผลงานได้อย่างต่อเนื่องมีส่วนกับการขับเคลื่อนเกมได้เป็นอย่างดีจนกระทั่งโซแลมีอาการบาดเจ็บจากนั้นฟอร์มบาเลนเซียก็ drop ลงไปสุดท้ายก็มาลุ้นแค่พื้นที่ top four อันดับที่ 9 จัสตินไคลเวิร์ตการเป็นลูกชายนักเตะระดับตำนานไม่เคยเป็นเรื่องง่ายเพราะความกดดันมันจะต้องถาโถมเข้ามาใส่โดยการถูกเปรียบเทียบว่าฝีเท้าพอได้ครึ่งของพ่อหรือไม่แต่ทว่าจัสตินไคลเวิร์ตลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแพทริกไคลเวิร์ตอดีตยอดดาวยิงทีมชาติฮอลแลนด์ได้ฉีกกฎเกณฑ์สิ่งนั้นหมดไปเรียบร้อยเมื่อเจ้าหนูไคลเวิร์ตสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นหัวหอกตัวหลักให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมด้วยวัยเพียงแค่ 18 ขวบเท่านั้นจากผลงานการกดไป 11 ประตูในซีซั่นนี้ทุกรายการก่อนล่าสุดจะถูกเรียกตัวไปรับใช้ชาติอัศวินสีส้มชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยอันดับที่ 8 เลออนไบลี่หากใครเป็นแฟนบอลขาประจำบุนเดสลีกาเยอรมันเชื่อว่าจะต้องรู้จักเจ้าหนูเลออนไบลี่ปีกริกแก้บอยจากสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอย่างแน่นอนโดยดาวเตะรายนี้มีสปีดความไวเป็นจุดเด่นวิ่งกระชากคู่แข่งเป็นชิ้นๆบวกกับใช้วิธียิงแบบชาญฉลาดถึงขั้นเป็นประตูในการตอกส้นมาแล้วมีส่วนช่วยให้ทัพห้างขายยาผลิตสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำในปีนี้จึงไม่แปลกที่ปีนี้เลออนไบลี่จะแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวและมีบรรดายักษ์ใหญ่พร้อมอาสาคว้าตัวไปร่วมทีมอย่างมากมายอันดับที่ 7 ไรอันเซสยองถ้าหากไปดูสถิติการทำประตูในซีซั่นนี้จากการกดไป 15 ลูกตลอดทั้งปีคงคิดว่าไรอันเซสยองเจ้าหนูวัย 17 ขวบเป็นกองหน้าหรือกองกลางตัวรุกอะไรแบบนี้แต่ขอโทษทีนะครับไอ้หนุ่มคนนี้แม่งเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายเติมเกมขึ้นมาช่วยเกมรุกเป็นว่าเล่นถึงแม้ฟูแลมจะเล่นอยู่ในแชมเปี้ยนชิพ แต่ด้วยฝีเท้าความเก่งกาจเกินวัยส่งผลให้เซสซิยองแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวกลายเป็นหนุ่มเนื้อหอมที่มีบรรดาสโมสรพรีเมียร์ลีกอังกฤษโปรยยาหอมหวานเสน่ห์อยากในตัวไปเสริมทัพยิ่งหากพาเจ้าตัวน้อยเลื่อนชั้นได้แล้วล่ะก็บอกเลยว่ามีดังเป็นพลุแตกกว่านี้อย่างแน่นอนอันดับ 6 อันเดรสคริสเตนเซนอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าการเป็นดาวรุ่งคุณต้องมีโอกาสและวาสนาด้วยดังนั้นในเคสของอังเดรสคริสเตนเซนก็เข้าข่ายเช่นกันเมื่ออันโตนิโอคอนเต้ไม่พอใจฟอร์มการเล่นของดาวิดลุยส์ประกันหลังเท้าแสบบ้าที่มักทำผิดพลาดบ่อยๆในช่วงออกสตาร์ซีซั่นนี้ดังนั้นโอกาสจึงตกไปอยู่ในมือของปราการหลังวัย 22 ขวบและเขาก็ไม่ปล่อยโอกาสนั้นหลุดลอยไปไปใช้ประสบการณ์จากสมัยเล่นให้กับโบรุสเซียมุนเช่นกลัดบัตในบุนเดสลีกาเยอรมันมาอวดฝีเท้าในแวดวงลูกหนังเมืองผู้ดีซึ่งหลายๆนัดกับคริสเตนเซนเจ้าหนูคนนี้ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจถึงขั้นที่คอนเต้ยกย่องเลยว่านิ่งเกินเด็กและมีความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างสูงอันดับที่ 5 สกอตแม็กโทมิเน่อาจเป็นชื่อที่ฟังแล้วรู้สึกเฉยๆเมื่อได้ยินครั้งแรกแต่ใครจะเชื่อล่ะว่านักเตะรายนี้จะขึ้นมาแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวที่อำเภอพ่อมึงไม่ใช่เริ่มได้มีโอกาสลงสนามในแผงตำแหน่งมิดฟิลด์ให้กับโชเซ่มูรินโญ่พร้อมกับคำกล่าวที่ว่านี่คือนักเตะจิ๊กซอว์ของมูรินโญ่และเป็นผู้เตรียมเขี่ยของป็อกบาให้พ้นออกจากทีมซึ่งมันเกิดขึ้นในช่วงที่ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสจอมเปลี่ยนทรงผมฟอร์มตกและมีข่าวว่ามีปัญหากับโค้ชมูรินโญ่ซึ่งซีซั่นนี้ดาวเตะวัย 21 ปีลงสนามให้ปีศาจแดงไปแล้วทั้งหมด 21 นัดซึ่งเขาเป็นเหมือนแค่คนโปรดของ The Special One ที่คอยทำตามทุกคำสั่งพร้อมยังถูกยกให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำซีซั่นของทีมจากการเลือกของโชเซ่มูรินโญ่อันดับ 4 เพรสเนลคิมเพมเบ้ถึงแม้ปารีสแซงต์แชร์แมงจะอัดแน่นไปด้วยสตาร์ดังมากมายแถมมี2ประการหลักทีมชาติบราซิลอย่างเดียโก้ซินวาและมาควินยอสแต่เจ้าหนูกองหลังลูกหม้อเปเช่วัย 22 ขวบกลับเบียดแย่งขึ้นมาเป็นตัวจริงได้อยู่ตลอดนับตั้งแต่ที่เมื่อปลายปีก่อนแล้วซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องตลกเพราะคิมเพมเบ้แสดงคุณสมบัติครบถ้วนทั้งความนิ่งอ่านเกมร่างกายอันทรงพลังชนิดกดดันไปถึงอูไนเอมารีกลายเป็นไม่ยึดติดกับ2เซนเตอร์ฮาล์ฟเลือดแซมบ้าโดยแนวรับรายนี้ยังช่วยทีมเก็บคลีนชีทไปถึง 12 ครั้งยามลงสนามอันดับ 3 เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์การเป็นเพียงแค่ดาวรุ่งและถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่บางครั้งฝีเท้าก็เป็นส่วนหนึ่งแต่โชคชะตาวาสนาก็เป็นส่วนสำคัญเช่นเดียวกันโดยเฉพาะเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และขวาหงแดงที่ถูกบ่มเพาะจากเจอร์เก้นคล็อปกลายเป็นแบ็คขวาตัวหลักของทีมสืบเนื่องด้วยนาธาเนียลไคลน์เจ้าของสัมปทานบาดเจ็บนอนจีบพยาบาลอยู่ทั้งซีซั่นทำให้คนเหล็กมีโอกาสลงสนามอยู่เรื่อยๆแม้จะเคยผิดพลาดจนโดนด่าหลายครั้งแต่กระนั้นการพัฒนาของเทรนต์ทำให้แฟนบอลทั่วโลกได้เห็นว่าการรับมือกับเลรอยซาเน่ปีกตัวจี๊ดของแมนซิตี้ในแบบจุมันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ8ทีมสุดท้ายมันสุดยอดเช่นไรอันดับ 2 มาโกอาเซนซิโอจริงๆเขาผู้นี้เริ่มโด่งดังมาพอตัวแล้วโดยเฉพาะการยิงประตูปิดกล่องให้เรอัลมาดริดเอาชนะยูเว่ไป 4-1 คว้า UCL สมัยที่ 12 แต่ทว่าตอนนั้นเขามีสถานะเป็นตัวสำรองจนกระทั่งมาถึงซีซั่นนี้ดาวเตะเท้าซ้ายชั้นทองกลายมาเป็นตัวหลักภายใต้การคุมทีมของซินดีนซีดานทำผลงานแจ้งเกิดเต็มตัวเพราะในวันที่รุ่นพี่อย่างคริสเตียโนโรนัลโดหรือแกเรตเบลเจ็บคาริมเบนเซม่าโชว์ฟอร์มไม่ออกก็ได้ผลงานจากอาเซนซิโอช่วยทีมเอาไว้โดยกดไปแล้วทั้งหมด 11 ประตูรวมทุกรายการถึงขั้นที่ราชชุดขาวพร้อมตั้งค่าฉีกสัญญาระดับโคตรแพง 450 ล้านยูโรอันดับที่ 1 เลรอยซาเน่ต้องยกที่หนึ่งให้กับชายผู้นี้จริงๆสำหรับปีกตัวจี๊ดทีมชาติเยอรมันกับผลงานอันสุดยอดถ้วยทอดสองถุงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จริงอยู่ที่เขามีชื่อเสียงในระดับหนึ่งแต่ผลงานก็ไม่ได้ติดหมา อะไรมากจนกระทั่งได้ฝีเท้าอยู่ในการดูแลของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็ทำให้พี่แกครบเครื่องทุกกระบวนท่ายึดตำแหน่งตัวจริงแทบทุกนัดด้วยผลงานยิง 10 เม็ดพร้อมกับแอสซิสต์ 12 ครั้ง มีส่วนสำคัญพาเรือใบสีฟ้าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบโคตรโหดดังนั้นพวกเราจึงควรไม่แปลกใจที่ซาเน่ถูกโหวตให้เป็นนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมของ PFA ประจำปีนี้
ใครมีเรื่องดี ใครมีเรื่องเด็ด ส่งมาให้เราดูที่รายการคดีเด็ดตู้ปน2ปนฝบึงทองหลางกรุงเทพ10242